สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูป่ายางนาที่ผมปลูกไว้นะครับ ตอนนั้นผมปลูกยางนาไว้ประมาณ 200 ต้น นะครับ โซนนี้เป็นโซนป่ายางนาประมาณสัก200 ต้นครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสักเกือบ100 ต้น ประมาณ100 ต้นน่าจะได้อยู่ครับ ต้นเล็กๆน้อยๆเป็นไม้ ที่ผมชอบว่าต้นมันใหญ่ครับ แล้วพยายามจะปลูกให้เขาได้ แต่ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างจะแล้งครับแล้งนะแล้งจัดมากอะ โซนนี้ในเวลาหน้าน้ำน้ำจะขังครับ แต่ดินค่อนข้างจะเป็นดินลูกรังปนทราย และหน้าแล้งที่เมษาที่ผ่านมาดูครับ ความแห้งแล้ง ก่อนที่ฝนจะตกเขาแห้งแล้งจากดูหญ้าก็ได้ครับที่แห้งแล้งจัด เวลาหน้าน้ำมีน้ำอยู่ นี่ไม้8 ปีนะครับ ยางนาเป็นพืชที่ชอบต้นไม้ที่ชอบน้ำนะครับ ดูครับ ชอบน้ำนะครับ ชอบน้ำแบบมาก ๆเลย ถ้าดินเขาก็ค่อนข้างจะชุ่มชื้น แต่ที่นี่ดินแล้งจัดนะแล้งแบบ สุดๆนะครับ ผมบอกได้เลย ฝนเพิ่งตกมานะครับ ก็ทำให้ ยางนาละ รอด ไอ้ต้นไหนก็รอดก็รอดครับต้นไหนที่ไม่รอดก็ตาย ก่อนหน้าที่ผมใช้ต้นกล้วยนะ แต่ในช่วง 3-4 ปีหลังมาผมปล่อยให้เขา ผลสุดท้ายเขาก็โตได้เท่านี้นะครับ ยางนา แต่ความโตของเขาก็น่าจะแก่งพอสมควรอยู่นะครับ ต้นเขาก็ใหญ่อยู่ นะครับ ต้นใหญ่อยู่ ต้นใหญ่อยู่ครับ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่ครับตัวนี้มีอยู่ประมาณผมปลูกไป200กว่าต้นเดี๋ยวประมาณสัก100 ต้นได้ <coughs> เนี่ยครับ <coughs> เนี่ยครับ สู้โซนนี้ก็เป็นแบบรวมกันฮะ เพราะว่ามียางนา แล้วก็มีพยูงมีสักรวมกันโซนตรงนี้ครับ เพราะตอนนั้น ยางนาตายนะครับ พอยางนาตายผมก็เอา พยูงกับประดู่มาผสมนะครับ แต่สักตรงนี้โซนนี้ปลูกไม่ได้เพราะ โซนนี้น้ำขังนะครับโซนนี้น้ำขังต้องเป็นประดู่อย่างเดียวเท่านั้น พยูงก็ตายเพราะที่นี่น้ำขังโซนนี้น้ำขัง โซนนี้น้ำขังเยอะเยอะแล้วหน้าน้ำขังเนี่ยนะขังท่วมร่องเลย ก็เลยได้ยางนากับพยูง เอ้ยโทษครับประดู่ประดู่ก็มีไม่กี่ต้นนะครับ โซนตรงนี้แล้วเขาก็ตายลงไปเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้เอามาปลูกเพิ่ม ห่างนะครับ ตรงนี้ห่าง ห่างมากนะครับ ก็เป็นบางโซนนะครับ ความแห้งแล้งเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมถ้าคิดจะปลูกต้นไม้นะครับ กรุณาดู พื้นที่ครับพื้นที่ต้นไม้ที่เขาชอบนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ผมฝืนเขา ฝืน แต่ยางนามันต้นละ5 บาทมันไม่เป็นไรนะครับ แต่เขาปลูกก็ไม่โตมันก็เสียเวลานะครับ เมื่อปลูกไม่โตก็เสียเวลา ยางนาชอบอยู่ที่น้ำที่มีน้ำ ชอบน้ำชอบความชุ่มชื้นที่มีน้ำหล่อเลี้ยงตลอดทั้งปีถ้างั้นโตเร็ว โตเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นแล้งอย่างนี้ครับ ต้องรอดูอีกหน่อยว่าเขาจะโตแล้วจะไปถึงไหนได้นะครับ ผมก็พยายามรอดูเขาอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้8 ปีเหมือนกันนะครับ ตอนนี้8 ปีเหมือนกัน โซนเดียวๆกันนะครับนี่ครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูครับ พยายามปลูกต้นไม้ที่ในพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ ที่เขามีอยู่ที่เขาชอบนะครับ อย่าไปฝืนธรรมชาติครับ ถ้าฝืนธรรมชาติเมื่อไหร่ล่ะครับ เรา คนที่ปลูกอาจจะเสียหายนะหนึ่งเขาก็ตายสองเสียความรู้สึกนะครับ ว่าปลูกแล้วทำไมตาย ปลูกแล้วทำไมตาย เพราะว่าเราไม่เข้าใจต้นไม้นะครับ ว่าเขาชอบดินแบบไหน ก่อนจะปลูกก็ควรจะศึกษานะพื้นที่ ความชอบนะครับ ผมชอบ แต่ผมปลูกแต่เมื่อเขาไม่ได้ผมก็ต้องปล่อยนะครับ ก็พามาดูครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ อาจจะปลูกต้นไม้ปลูกป่านะครับ ก็ควร ดูสภาพดินและสภาพอากาศในพื้นบ้านเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เสียต้นทุนเยอะนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ